กราบสวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องมิตรเชลน้อยร้อยเอ็ดดัมซิ่งดินด่วนครับ ห่างหายจากการทำคลิป มื้อนี้ก็ได้เป็นมื้อ สันวันดี ที่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับผม นี่ก็อยู่กับเจ้า KOBELCO SK สองร้อย Mark สิบ ขีดสิบคือเก่าครับ อยู่กับงานขุดโคกหนองนาโมเดล อยู่ที่อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือว่าโคราชนั่นเองนะครับผม อยู่กับเจ้ามาร์คเทน อยู่กับไฟเอ็นสิบห้าครับ อยู่กับทีมงานดงทรัพย์เจริญ สนใจว่าจ้างติดต่อได้นะครับผม ศูนย์ หก สอง เจ็ด สาม หนึ่ง หก หนึ่ง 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 ครับ เอา ตอนนี้เป็น ตัวออปชั่นเต็มนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว เอส เอ็ม ตัวนี้มีน้ำมันมีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ มีกล้องหลังนะครับผมมีไฟท้าย ตอนนี้อยู่ที่ค่าตัวอยู่ที่สี่ล้านหกนะครับ สำหรับเงินผ่อน เงินสดก็อยู่ประมาณสี่ล้านสอง ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็อยู่ที่สามล้านเก้า นะครับแล้วแต่คุยเอา นี่ก็อยู่กับพื้นที่ห้าไร่ครับ อยู่กับผมคือเก่าครับมิเชลน้อยร้อยเอ็ดดัมซิ่งดินด่วนครับเองภาคเองคือเก่าครับ เอาตัวนี้ก็น้ำหนักปฏิบัติการ ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับ กับปุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ใบแท็กกว้าง แปดสิบ เซนโรเลอร์ เจ็ด ตัวเคเลียสองตัวครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ฮีโน่สี่สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม เจ โอ ห้า อี ที จี นะครับ ตอนนี้ใช้เป็นปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี อยู่กับเจ้า เค ห้า วี ครับ พี่น้องมาชม บรรยากาศการเฮ็ดการเฮ็ดงานของเจ้ามาร์คเทนนะครับผม เข้าสู่ฤดูการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับผม ก็จะอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับผมจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับผม ตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ เบิ่งกันไปยาวๆครับผม อยู่กับผมมิตรเชลน้อยร้อยเอ็ดดัมซิ่งดินด่วนครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาโดนนะครับเนื่องจากงานหลายนะครับผมก็เฮ็ดเช้าเลิกค่ำก็บ่ได้มีเวลาว่างมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับเอามื้อนี้ก็เป็นมื้อ โอกาสดีนะครับที่ผมได้อ่า มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับผม ก็อยู่ พิกัดคอนบุรี จังหวัดโคราช อยู่กับพื้นที่ห้าไร่ครับ ก็เราก็เสร็จจาก ร้อยเอ็ดนะครับเสร็จจาก บ้านผมแล้วก็มาต่อที่โคราชนะครับผม เสร็จนี่ก็จะไปต่อที่เอ่อ ไหนนอ โอ้ผมก็จำไม่ได้นะครับเอาทางมันเหาะนะครับผม อยู่กับ งานขุดโคกหนองนาคือเก่าครับ เข้าสู่ฤดูกาล ก็ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ ที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่สาม ที่เราทำมานะครับผม ก็ที่ ได้อ่าถ่ายคลิปตัดคลิปให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ่งการเหตุการณ์เหตุงานเวลาเหตุเสร็จแล้วนะครับผม ฝากติดตามไว้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ่งกันคือเก่านะครับผมถ้าผมมีพี่มีน้องผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ่งกันนะครับผม อย่างไรก็ฝากติดตามผลงานนะครับผม หรือว่าเข้าไปติดตามใน Facebook นะครับมิตรเชลน้อยร้อยเอ็ดดัมซิ่งดินด่วนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผม ก็สิได้กระตุ้นให้ผมได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ พี่ น้องเขามักแบบใดก็คอมเมนต์มานะครับ ถือว่าใช้ดีครับ ก็ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบ KOBELCO มาตั้งแต่อ่า Mark ทู Mark Three นะครับผม ก็ ชอบนะครับ ชอบในการดีไซน์ออกแบบ ออกแบบได้งามนะครับผมหรือว่าร่องโตนั่นเองนะครับ เอากระผมกับอำราพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม กับผมก็สิได้ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ สวัสดีครับ